สวัสดีครับพี่น้องครับ ข่าวด่วนครับพี่น้องครับ ผมมาแล้วไงครับนะฮะ การที่บอสโจลาวมาคุยมื้อนี้นะครับ ได้ข่าวด่วนเรื่องดีหยังวะติครับ ป๋าเอกชัยนะครับ เหมาโรงภาพยนตร์นะครับ เหมาโรงภาพยนตร์คายอ้อ งานนี้ทำเพื่อพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะเลยนะครับ แหม โอ้ย ผมก็ฟ้าวจักลงเนาะนะครับ สามรอบนะครับ สามรอบนะฮะ ป๋าเอกชัยนะครับ เพื่อพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋ง เหมาให้คนใต้ได้ชมกันนะครับ ในส่วนของคนใต้จะได้ชมกันสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ โดยที่นะครับ เขาเอิ้นว่าเพื่อนะครับ ให้ผู้ที่เพิ่นบ่มีกำลังทรัพย์เนาะ ในส่วนนี้นะครับ เพิ่มไปอีก 3 รอบ 51 52 53 นะครับ 54 นะครับ ตอนนี้ก็ 54 รอบนะครับ เป้าหมายก็อยากให้ได้จัก 100 รอบเนาะ ในส่วนของรอบเหมาเฮานะครับ แล้วพี่น้องคิดว่าบัดนี้ พี่น้องก็สิถามว่า เอ๊ะ เอ้า แล้วป๋าเอกลาวสร้างหนังอิหยังนอนะครับ นั่นก็คือเหมยสองกับกิ่งแก้วนะครับ นี่นะครับ สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้อำนวยการสร้างนะครับ เจ้าของหนังนะครับ ป๋าเอกชัยนะครับ เหมยสองและก็กิ่งแก้ว ฉะนั้นพี่น้องแฟนๆ นะครับ สาวน้อยเฮา แล้วก็ทุกคนทุกท่านอาจจะยังไม่รู้ ก็เลยมาบอกกล่าวเล่าแจ้งประชาสัมพันธ์กันนะครับ ถือว่าสุดยอดเด้ นี่ก็คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับ ป๋าเอกชัยนะครับ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนี้ด้วยนะครับ เป็นผู้ที่จับมือนะครับ ผู้อำนวยการสร้าง บอสโจ แล้วก็อีหล่าเนาะ มื้อนั้นเนาะนะครับ ตบเท้าก้าวเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ของทางเมเจอร์นะครับ ที่จะนำภาพยนตร์คายอ้อนี้ เข้าฉายให้พี่น้องได้รับชมกันทั่วประเทศในโรงภาพยนตร์ 17 สิงหานะครับ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ก็ถือว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเฮ้ย มาครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่หอบนะครับ ความหวังนะครับ หอบ เขาเอิ้นว่าชื่อเสียงนะครับ ของวงนะครับ ของลูกทีมนะฮะ มาเปิด เขาเอิ้นว่าเปิดโลกทัศน์นะครับ นอกกรอบออกมา นอกจากคำว่าหมอลำเท่านั้นนะครับ ถ้าภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ จนสามารถสร้างภาค 2 หรือเรื่องที่ 2 ได้นะครับ ผมเชื่อว่า เฮาตอนนี้เนาะ เอาง่ายๆ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ที่รับชมรับฟังผมอยู่นี่ก็คือ FC สาวน้อยนะครับ สิมีความภาคภูมิใจเด้นะครับ ดีใจเด้ เฮาก็สิได้หมู่ สิได้เพื่อนพ้องน้องพี่ ที่เป็นคอภาพยนตร์คอหนังนะครับ โอ้ย คายอ้อ ผมก็ไปดู หนูก็ไปดู คุณป้า คุณลุง คุณแม่ก็ไปดู โอ้ สุดยอด เมื่อไหร่เจ้าของภาพยนตร์คายอ้อเนี่ย เขาจะทำใหม่ ผู้อำนวยการสร้างเนี่ย บอสโจแกจะทำขึ้นมาอีกภาค 2 มันสิได้เป็น เขาเอิ้นว่ายิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์เด้ มันจะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็นเขาเอิ้นว่าโกอินเตอร์อย่างแท้จริงแท้ทรูบ่เขาเจ้าเอิ้นนะครับ ผมก็บ่ฮู้จักศัพท์นะครับ เพราะว่าถ้ามันประสบความสำเร็จในประเทศไทย มันไม่มีทางที่จะเป็นไปไม่ได้ว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยนะครับ จะดังโกอินเตอร์ออกไปนอกประเทศนะครับ ไปเทศกาลหนังสิว่าจั่งใดนะครับ เมื่อคุยกันกับเมเจอร์ล่าสุดที่ผ่านมานี่ วันที่ 5 เนี่ยนะครับ ผมบอกแล้วว่าป๊าดนะครับ คือเขาเจ้าว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้หนังเฮาเนี่ยนะครับ อยากจะเห็น หวังว่าและคาดหวังนะครับ อยากให้ อยากเห็น อยากให้ อยากเห็นภาพยนตร์เรื่องนี้ เรื่องคายอ้อเฮานี่ครับ นะครับ ชื่อเนี้ยไปอยู่บนเทศกาลหนังนะครับ ก็คือเขาสิแบกหน้าไปได้ครับ เมเจอร์เพิ่นสิแบกหน้า เอาหนังนะครับ ที่สร้างรายได้นะครับ ที่ดังในประเทศไทยนะครับ ไปแปะอยู่งานระดับโลกนะครับ ฉะนั้นก้าวแรกนะครับ ก่อนอื่นเนาะ สำหรับผมกะ ผมว่าขอขอบพระคุณเลยนะครับ ผู้ที่เพิ่นเหมารอบภาพยนตร์คายอ้อมา สิฉาย 17 นี่ 17 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ผู้ใดก็ซ่างที่เพิ่นเหมานะครับ ขอบพระคุณเพิ่นเลยนะครับ มันถือว่าเป็นก้าวแรกเด้พี่น้องนะครับ ให้หนังของเฮานะครับ ได้มีคนเห็น ได้มีคนเบิ่ง ยิ่งโดยเฉพาะนะครับ วัตถุประสงค์ที่เหมานี่ก็คือ ให้ผู้ที่บ่มีกำลังนะครับ เพิ่นอาจจะบ่มีกำลัง โอ้ อยากเบิ่งแท้ หนังคายอ้อเฮาเป็นจั่งใดนะครับ แล้วยิ่งหนังภาคอีสานเฮาเป็นจั่งใด อยากสิเบิ่งแท้ คือบ่มีเงินแท้น้อนะครับ เพิ่นก็ไปเบิ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมเชื่อว่าการเหมาโรงภาพยนตร์นะครับ ไม่ได้เป็นการตัดกำลัง ในส่วนของการที่จะไปเข้าโรง ยับยั้งบ่อยู่ดอกนะครับ ขนาดฝนตกฟ้าฮ้อง เฮาก็ยังไปเป็นกำลังใจกันแม่นบ่นะครับ ผมยังจำได้เด้ ฤดูกาลก่อน ฤดูกาลที่แล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลนะครับ วัดพระโรจน์ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ น้ำเกือบเพียงหัวเข่า ป๊าด พี่น้อง สาดลอยน้ำอองลองอองลอง บ่ลดละเลยนะครับ แล้วก็หลายหม่องหลายบ่อน นี่คือเอฟซีนะครับ ที่เพิ่นฮักอีหลีเด้นะครับ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับ บ่มีการแบ่งแยกว่าจั่งซั้นซี้ แต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไส อีหล่าไปไส พ่อโจไปไส โอ้โห นะครับ คือแน่นอน ไปฮอด เอ้า ก็เจ้าก็เอฟซีสาวน้อยตัวนี้ เอฟซีอีหล่าตัวนี้ เอฟซีพ่อโจ เอฟซีทุกคนตัวนี้ โอ้โห แล้วแบบ มันดีใจเด้นะครับ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกัน ป๊าด นะครับ ผมอยากจะเห็นอยู่นะครับ มื้อฉายแบบพลังเนาะนะครับ พลังเอฟซีเรานะครับ พลังพี่น้องแฟนๆ น่ะ เปิ้งแรก มื้อแรกวันที่ 17 อาญะทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศทำไงครับพี่น้องครับ นะครับ เตรียมเก็บภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับ ไม่ใช่แค่รอบเหมานะครับ บางคนนี่ผมเชื่อเลย บางคนอยากจะซื้อและเก็บตั๋วไว้ด้วยซ้ำนะครับ ซื้อและเก็บตั๋วไว้อะนะครับ ผมจะเอาแบบรอบแรกเลย ส่วนใหญ่นะโรงภาพยนตร์น่ะเขาจะฉายวัน 11 โมงกว่า 5 โมงเช้า ก่อนเที่ยงนะประมาณหนึ่งรอบนี่โดยปกติ ห้างเปิด หลังจากห้างเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปิงเลยนะครับ แต่รอบแรกเลย บัดนี้ผู้ใดเลิกงานมาก็นำไปอีก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 17 วันพฤหัสบ่ครับพี่น้องครับ วันศุกร์ยามค่ำแลงเลิกงานไปเบิ่งได้อีก รอบมิดไนท์ก็เบิ่งได้ เลิกตี 1 ตี 2 นะครับ หนังจบวันตี 1 ตี 2 หนังชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเสาร์อาทิตย์ถล่มไปเลยนะครับ ไปเลย แล้วพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับ ศิลปินดารานะครับ ของภาพยนตร์สิไปพบปะพี่น้องอยู่ไส มันถ่าเบิ่งบัดนี้ เนี่ยนะครับ ไปขอลายเซ็น ไปถ่ายรูป นี่ แล้วยิ่งวันที่ 13 นะครับ เปิดตัวใหญ่เลยอยู่ขอนแก่นนะครับ ฉลองวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋ง พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อ เอาให้ยิ่งใหญ่ไปเลย ให้รู้จักกันนะครับ ทั่วโลกไปเลย เพราะว่าวันที่ 13 อย่าลืมนะครับ ไลฟ์สดให้ชมฟรีทั่วโลกนะครับ โดยทีมไลฟ์ที่มีคุณภาพนะครับ สตรีมมิ่งนะครับ บ่แม่นโทรศัพท์ถือนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วงใหญ่เลยนะครับ ชมฟรีนะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมื้อลืมเว็นกันนะครับ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ สำหรับป๋าเอกชัยนะครับ เรื่องเหมยและกะกิ่งแก้ว นี่ เรากำลังนะครับ สร้างอยู่นะครับ เดี๋ยวฉายมื้อไหน เดี๋ยวเขาก็ประกาศเองนะครับ อย่าลืมครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่กันนะครับ อย่าลืมนะครับ 17 กรกฎาคม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง มีเรื่องราวด่วนๆ เดี๋ยวมาเว้าสู่กันฟังอีกครับ สวัสดีครับ